กลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อนะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านๆมานะครับ เราคงได้ยินหรือว่าได้เห็นข่าวเกี่ยวกับการประดิษฐ์หรือว่าสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกหรือว่าเอามาใช้งานแทนมนุษย์นะครับ เช่นหุ่นยนต์กู้ภัยหรือว่าหุ่นยนต์ช่วยคนแก่นะครับ แต่ตอนนี้ล่าสุดมีหุ่นยนต์ออกมาใหม่อีกแบบหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าหุ่นยนต์เภสัชกรนะครับ ก็คือคอยจัดยาให้กับคนป่วยตามโรงพยาบาลนั่นเองนะครับแล้วไม่ใช่เป็นแค่ต้นแบบนะครับ ตอนนี้มีการทดลองใช้แล้วนะครับ ที่โรงพยาบาลในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับ
ค่ะ ก็สาเหตุนะคะที่หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลในสหรัฐค่ะ หลายแห่งเลยที่เขาเนี่ยจัดยาให้กับคนไข้ผิดนะคะ แล้วก็มีถึงขนาดว่าคนไข้เนี่ยเสียชีวิตมาแล้วค่ะ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็เลยสร้างขึ้น เพราะว่าเขามีความสามารถในการจัดยารวบรวมยาผสมตัวยานะคะ แล้วก็จัดเก็บข้อมูลของคนไข้ได้โดยที่ไม่มีความผิดพลาดเลยด้วยค่ะ เราจะไปติดตามกันค่ะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมีหน้าตายังไงกันค่ะ
อาจจะหมดยุคไปแล้วกับภาพของเภสัชกรวิ่งวุ่นในห้องจัดยาเพื่อจัดยาให้กับผู้ป่วยเพราะตอนนี้ถึงเวลาของหุ่นยนต์เภสัชกรสัญชาติอเมริกันที่มีความสามารถในการจัดปริมาณยาทั้งที่เป็นเม็ดและเป็นน้ำได้อย่างแม่นยำถูกต้องตามคำสั่งของแพทย์โดยศูนย์การแพทย์ซานฟรานซิสโกแห่งแคลิฟอร์เนียเป็นโรงพยาบาลที่แรกที่ทดลองใช้หุ่นยนต์เภสัชกรตัวนี้ และความสามารถของหุ่นยนต์เภสัชกรยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เพราะมันยังสามารถจดจำข้อมูลยาของคนไข้ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นยาที่แพทย์สั่งยกเลิก หรือยาที่คนไข้ขอคืนกับทางโรงพยาบาล ซึ่งยาจำพวกนี้จะถูกนำกลับไปสู่ระบบของโรงพยาบาลอีกครั้ง เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน สาเหตุที่หุ่นยนต์จัดยาถือกำเนิดขึ้น เป็นเพราะโรงพยาบาลหลายแห่งในสหรัฐ ต้องสูญเสียเงินอย่างน้อยปีละ สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญ เพื่อชดเชยให้กับคนไข้ เนื่องจากความบกพร่องของเภสัชกร หรือขั้นตอนการจัดยาที่ละหลวม จนจัดยาให้กับคนไข้ผิดพลาด และทำให้คนไข้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพ และบางคนก็ถึงขั้นว่าเสียชีวิตเลยทีเดียว โดยคุณสมบัติของหุ่นยนต์จัดยาได้รับการการันตีจากผู้ผลิตแล้วว่าไม่มีข้อผิดพลาดแม้จะทำงานที่ยากยิ่ง เช่นการผสมตัวยาให้กับคนไข้ จะไม่มีส่วนผสมผิดพลาดแม้แต่มิลลิลิตรเดียว อีกทั้งยังมีโปรแกรมจัดวางยาให้เป็นหมวดหมู่ เพื่อให้หยิบได้สะดวกและตรวจนับปริมาณได้ ด้วยคุณประโยชน์ที่มากมายนับไม่ถ้วนเช่นนี้ คาดว่าหุ่นยนต์เภสัชกรจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในแผนกยาของโรงพยาบาลทั่วไป ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ซึ่งผู้ผลิตก็ตั้งใจจะพัฒนาโปรแกรมรับใบสั่งยาโดยตรงจากแพทย์ได้เลย โดยแพทย์เพียงแค่ต้องลงใบสั่งยาผ่านระบบคอมพิวเตอร์ และข้อมูลก็จะส่งตรงสู่หุ่นยนต์ ที่พร้อมจะทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อย ซึ่งนี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนใจมนุษย์ทั้งหลาย ว่าถ้าทำงานไม่ดีไม่ใส่ใจกับตัวงาน ก็อาจจะมีหุ่นยนต์ที่มีประสิทธิภาพมาแทนที่ และยิ่งเป็นงานที่เดิมพันด้วยชีวิตมนุษย์เช่นนี้ด้วยแล้ว ก็สมควรที่จะระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้น
เป็นข่าวที่สะเทือนวงการแพทย์มากเลยนะคะโดยเฉพาะเภสัชกรเนี่ย
ครับ
ในอนาคตค่ะจะมีหุ่นยนต์มาทำงานแทน แถมทำงานได้ดีกว่าซะด้วย
ครับบางคนอาจจะกลัวว่าถ้าหุ่นยนต์มานี่พวกเราจะตกงานก็อย่าเพิ่งไปกลัวนะครับแค่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับให้มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดหรือว่าไม่มีเลยเนี่ยจริงๆแล้วหุ่นยนต์ผมว่าก็ไม่สามารถจะมาแทนคนได้ไปซะทุกอย่างทุกงานอยู่แล้วนะครับก็ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาถึงเรื่องการออกกำลังกายนะคะ เป็นการออกกำลังกายที่ฮิตในหมู่ผู้สูงอายุมาช้านานแล้วค่ะก็คือการรำไทเก๊กนั่นเองนะคะ
ครับ
โดยที่มีความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะว่าไทเก๊กเนี่ยสามารถบำบัดโรคภัยไข้เจ็บได้นานาชนิดเลย
อืมครับจริงๆแล้วการรำไทเก๊กนี่เราก็เห็นกันบ่อยนะครับโดยเฉพาะตามสวนลุมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนักวิจัยมีนักวิจัยจากอังกฤษแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยเขาวิจัยแล้วก็มีความคิดเห็นนะครับมีบทสรุปออกมาตรงกันนะครับว่าการรำไทเก๊กเนี่ยแน่นอนนะครับมีผลดีต่อสุขภาพจิตนะครับทำให้ร่างกายมีความผ่อนคลายนะครับแล้วก็มีสมาธิแต่ในเรื่องของการรักษาโรคนี่เขายังไม่เชื่อว่าแค่การรำไทเก๊กแล้วจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บนี้หายไปได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะหายหรือว่าไม่หายนะครับเชิญครับ
ค่ะ กลุ่มนักวิจัยชาวอังกฤษและเกาหลีใต้เปิดเผยผลการวิจัยเกี่ยวกับประโยชน์ของศาสตร์การออกกำลังกายที่ชื่อว่าไทเก๊ก พบว่ามีผลดีกับสุขภาพจิต ช่วยให้จิตใจสงบและร่างกายผ่อนคลาย เนื่องจากไทเก๊กเป็นการใช้สติปัญญา ฝึกตัวเองในการหายใจเข้าออกอย่างถูกวิธี ขณะที่สูดลมหายใจเข้าท้องจะโป่ง และหายใจออกท้องจะยุบลงเป็นจังหวะ การทำเช่นนี้ออกซิเจนจะถูกปั๊มเข้าสู่ร่างกายมาก ใกล้เคียงกับการวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าการเดินเร็วค่ะ โดยไม่ต้องทำให้ร่างกายเหนื่อยหอบ ไทเก๊กจึงเป็นทางเลือกที่ดีของการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุมากเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งผลการวิจัยข้างต้นนะครับได้หักล้างความเชื่อเก่าๆที่ว่าไทเก๊กคือการออกกำลังกายที่สามารถบำบัดโรคได้นานาชนิดทั้งโรคหัวใจเบาหวานความดันโลหิตสูงกล้ามเนื้ออ่อนแรงกระดูกพรุนไขข้ออักเสบและก็โรคอื่นๆอีกมากมายครับ
แต่สำหรับผู้สูงอายุบางคนก็ยังคงเชื่อในความมหัศจรรย์ของไทเก๊กอยู่ค่ะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจ เนื่องจากศาสตร์การออกกำลังกายโบราณนี้ ช่วยในเรื่องการหายใจเข้าปอดอย่างถูกวิธี เคลื่อนไหวสบายเชื่องช้าตามจังหวะของลมหายใจ ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ และเมื่อจิตใจสงบก็ส่งผลดีต่อร่างกายค่ะ ดังนั้นความเชื่อที่ว่าไทเก๊กช่วยบำบัดโรคก็น่าจะพอเข้าใจไปในทางนี้ได้ค่ะ
แต่ข้อถกเถียงอีกประการนะครับก็ยังไม่มีข้อสรุปเหมือนกันว่ารำไทเก๊กเนี่ยเป็นศิลปะที่ถือว่ากำเนิดในประเทศจีนจริงหรือไม่นะครับแต่หลักฐานบางส่วนที่ถูกค้นพบในฐานข้อมูลก็พบว่าไทเก๊กเนี่ยถูกบันทึกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จีนรวมถึงเกาหลีมานานหลายปีแล้วด้วยครับ
น่าสงสัยทั้งที่มาแล้วก็ประโยชน์ของไทเก๊กนะคะแต่ที่แน่ๆดิฉันเชื่อว่าการออกกำลังกายค่ะ
ครับ
ดีกับสุขภาพมากกว่านั่งนั่งนอนนอนอยู่กับบ้านแน่นอนค่ะ
ใช่ครับแล้วถึงแม้ว่าถ้าเกิดผลการวิจัยออกมาชัดเจนว่าการรำไทเก๊กเนี่ยไม่ได้ช่วยรักษาโรคนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าการออกอันให้คนสูงอายุนี่นะครับออกไปรำไทเก๊กเนี่ยก็คือหนึ่งจะได้พบปะกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันนะครับหรือว่าได้มีกิจกรรมทำร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับผมว่าก็สามารถทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีอายุยืนยาวได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ถึงข่าวสุดท้ายอีกแล้วนะครับก็หมดเวลาแล้วนะครับแต่ก่อนจะลากันไปช่วงปิดท้ายเบรกนะครับเราก็จะมีคลิปวิดีโอมาให้ชมนะครับวันนี้เป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับเกิดที่อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดที่มณฑลเจียงซูของจีนนะครับบนถนนสายหนึ่งเนี่ยพอดีคนขับขี่รถยนต์คันหนึ่งเนี่ยแกก็ขับไปตามปกติปรากฏว่าข้างหน้าของแกเนี่ยแกเห็น ชายคนหนึ่งนะครับขับขี่รถจักรยานยนต์ในลักษณะที่ว่าส่ายเป็นงูเลื้อยเลยนะครับก็ไม่ต้องเดานะครับก็คือเมาสุรานั่นเองนะครับแกก็ขับซ้ายทีขวาทีนะครับเอียงไปเอียงมาแล้วผลสุดท้ายเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราได้ชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเกาะกระแสโลกนะคะ พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
前面那人怎么了？
不知道。你你你看，你看，嗯，
<laughs> 他开始控制不了自己车了。
你看你看，
啊，太危险了！
前面那么多车，他怎么弄啊？你看，你看他怎么办？
他拐了个弯儿。
哎呦，嘿，真撞上去了还！
停下来看一下。